ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับร้าน Wut Sound Modify and Design นะครับ วันนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนพัดลม blower นะครับของรถ Nissan March นะครับ อาการคือเปิดสวิตช์พัดลมนะครับพัดลมแอร์ข้างในรถไม่ทำงานนะครับ เกิดจากพัดลม blower เสียนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการรื้อนะครับ พัดลม blower นะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับด้านข้างแป้นคลัตช์นะครับ จะถอดยากหน่อยนะครับเราต้องรื้อนะครับ ชุดพวงมาลัยนะครับ ออกมานะครับ หรือพวกน้ำปัดออกมาครับแล้วก็ ฝาครอบด้านล่างนะครับ รื้อออกยากพอสมควรนะครับ เพราะเขาออกแบบ พัดลมมาอยู่ด้านข้างนะครับ ทีนี้มาดูพัดลมครับ นี่ครับตัวพัดลมมันนะครับตัวพัดลมตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านข้าง ฝั่งนี้นะครับ เราต้องถอด ชุด พวงมาลัยลงมาก่อนนะครับไม่งั้น จะออกไม่ได้นะครับ เวลา เอามอเตอร์พัดลมออกนะครับ เราต้องหมุนนะครับ บิดไป ฝั่งขวาครับขวามือครับเพราะมันมีตัวล็อกนะครับแล้วก็มีน็อตกระปุกเกลียวหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับคลายออกแล้วก็หมุนไปด้านขวานะครับแล้วก็ดึงพัดลมออกมานะครับมันจะออกมาฝั่งนี้นะครับพัดลมครับ ฝั่งนี้นะครับตรงด้านล่างนะครับจะยากหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับพัดลม blower ที่มันเสียนะครับเราทำการ เปลี่ยนนะครับ ครับ สังเกตครับในช่องครับ ช่องพัดลมนะครับตัวนี้ อยู่ด้านข้างนะครับ จะรื้อยากหน่อยนะครับ รถ Nissan March นิสสันอเมร่านะครับ หรือถอดประกอบเหมือนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เลือกมาครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอซื้อ อะไรมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิป ขั้นตอนการประกอบในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ สวัสดีครับ